โซน2ที่เราวิ่งกันเนี่ย มันใช่โซน2จริงๆหรือเปล่านะครับสวัสดีครับพบกับผมก้องจากช่องวิ่งยังไงนะครับวันนี้ เราจะมา พูดคุยกันถึงเรื่อง การหาค่าของ Max Heart Rate นะครับว่า วิธีการไหนที่จะ ให้ค่าที่แบบตรงที่สุด ตรงกับตัวเราที่สุดตัวเองที่สุดนะครับ แล้วก็ จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง โซน Heart Rate ที่เราวิ่งกันนะครับว่า จริงๆแล้ว โซน2ที่เราวิ่งกันเนี่ย มันใช่โซน2จริงๆหรือเปล่านะครับ หรือว่าโซนอื่นๆด้วยนะครับผมแล้วก็ วิธีการนะครับที่จะแบบ ใช้ค่าไหนนะครับที่แบบจะให้แบบตรงกับเรามากที่สุดนะครับ ในการหาค่า heart rate สูงสุดนะครับ ก็จะมีวิธีการต่างๆมากมายนะครับ ผมเคย ตอนผมเล่นบอลนะครับ เล่นบอลจะมี โค้ชเข้าให้วิ่งรอบสนามนะครับวิ่งแบบให้เหนื่อยที่สุดนะครับแล้วก็ เขาจะวัด heart rate นะครับ จับที่คอนะครับ เพื่อหา heart rate สูงสุดนะครับ ซึ่ง เราต้องแบบเหนื่อยที่สุดแล้วก็มาถึงโค้ชแล้วโค้ชต้องจับปุ๊บแล้วก็ดูนาฬิกานะครับ อันนี้เป็นแบบวิธีแบบ manual นะครับซึ่งแบบ ความคลาดเคลื่อนอยู่ที่อาจารย์อย่างเดียวครับถ้าอาจารย์นับไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะครับ วิธีการที่แบบ เขาจะนับ1นาทีเลยหรือเปล่าเขาไม่ใช่นะครับ เขานับแค่6วิ6วิได้เท่าไหร่แล้วก็คูณ10เข้าไปก็คือ ต่อ1นาทีนั่นเองหรือว่าอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ จับ10วินับได้เท่าไหร่ก็คูณ6เข้าไปนะครับ ทีนี้ <laughs> ตลกนิดนึงคือแบบ เพื่อนๆที่วิ่งมานะครับมาถึงแบบพร้อมๆกันนะครับซึ่งแบบ พอวัดคนเสร็จแล้วอีกคนก็ยืนรออยู่ก็มาวัดกันนะครับซึ่งแบบ คนแรกๆอ่ะจะได้ค่าที่ตรงที่สุดนะครับคือแบบ กำลังเหนื่อยสุดๆแต่คนที่แบบ มาทีหลังนะครับคือแบบ heart rate มัน down ลงแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องตลกที่แบบเล่าให้ฟังนะครับ ที่แบบ พอมองย้อนไปแล้วเฮ้ย คนที่แบบมาคนแรกนะครับจะได้แบบค่าที่แบบดีที่สุดนะครับ อันนั้นคือเป็นวิธีแบบ manual นะครับ แต่ว่า เขาจะมีสูตรนะครับในการหา Max Heart Rate นะครับ ซึ่งสูตรในแบบ โลกนี้ก็มีแบบ ไม่ใช่สูตรเดียวนะครับสูตรที่เราแบบคุ้นกันก็คือ220ลบอายุนะครับซึ่งสูตรนี้บางสำนักก็ให้บวกไปอีก7 ถึง 12 ครั้งต่อนาทีนะครับซึ่งกันความคลาดเคลื่อนนะครับบวกเพื่อกันความคลาดเคลื่อน แล้วก็จะมีสูตร 208 ลบ 0.7 คูณอายุนะครับ สูตรนี้เกิดขึ้นในปี 2001 นะครับ พอผ่านมาประมาณ 6-7 ปีนะครับ จาก 208 เขาปรับมาเป็น 207 ลบ 0.7 คูณอายุนะครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยของแต่ละคนนะครับ ไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลที่แบบ ของนักวิทยาศาสตร์ที่แบบทดลองกันนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลแบบใหม่ๆนะครับ ก็จะเอามาแบบ หักล้างกันนะครับ ซึ่งเราจะเชื่ออันไหน หรือไม่เชื่ออันไหนก็แบบ อยู่ที่เรานะครับ หรือว่าอยู่ที่แบบการเอาไปใช้งาน อยู่ที่แบบ การทดลองแบบ ของแบบนักกีฬาของโค้ชด้วยว่าจะเชื่อสูตรไหนดีที่สุดนะครับ แต่ว่าสูตรที่แบบใช้ทั่วไปมันก็ต้องเป็นสูตรที่แบบ ง่ายๆใช่ไหมครับ ง่ายๆที่แบบคิดง่ายๆแบบใช้แบบทั่วไปได้แบบ คนทั่วไปก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราแบบอยากจะหาค่าที่แบบตรงกับเราจริงๆ เราต้องแบบ มีข้อมูลที่เยอะ มีข้อมูลแบบเฉพาะเจาะจงของตัวเราจริงๆนะครับ ซึ่ง วิธีการนั้นนะครับ ก็เราต้องทดสอบด้วยแบบตัวเรานะครับ ทุกวันนี้มีนาฬิกาใช่ไหมครับ ที่วัด heart rate ได้เวลาที่เราวิ่ง นะครับ ก็จะมี heart rate สูงสุดใช่ไหมครับ ที่นาฬิกาวัด ซึ่งถ้าเราจะได้ heart rate สูงสุดนะครับ เราต้องวิ่งด้วยความเหนื่อยที่แบบ เกือบขาดใจ นะครับ เพื่อ ให้นาฬิกาวัด heart rate แบบ สูงสุดที่เราสามารถทำได้ ซึ่งวิธีนี้ไม่เหมาะกับนักวิ่งมือใหม่นะครับ เขาก็เลยมีสูตรง่ายๆมาให้ไง แต่สำหรับนักวิ่งแบบที่ซ้อมมานานแล้ว หรือว่ามีความฟิตมาระดับหนึ่งแล้ว นะครับ ออกกำลังกายมา ได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมอยากให้ นักวิ่งกลุ่มนี้นะครับ วิ่งด้วยความเหนื่อยที่แบบสุดๆ เราไป test เฉพาะ max heart rate เลยหรือเปล่า อาจจะไม่ต้องแบบเสียเวลาขนาดนั้นนะครับ วิธีการก็คือ 3 โลสุดท้ายที่เราซ้อมในวันนั้นครับ ค่อยๆไต่ความเร็วขึ้นไป เหลือ 2 โลก็ค่อยๆไต่ให้แบบเกือบเหนื่อยที่สุดแล้ว โลสุดท้ายใส่สุด เท่าที่แบบมี แบบ ห้ามกักห้ามอะไรทั้งนั้น โลสุดท้ายนะครับ นั่นแหละ แล้วก็มาดู heart rate สูงสุดนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ ค่าของเราจริงๆนะครับ ที่เราแบบหาได้นะครับ ซึ่ง Max Heart Rate ในวันนั้นอ่ะผ่านไปอีก 3 เดือนมา test อีก เราอาจจะทำได้เยอะขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ พยายามหาโอกาส test เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบค่าที่ตรงที่สุดเอามาฝึกซ้อม คือ เราต้องแบบตัดความคาดเคลื่อน ทุกอย่างที่เราสามารถทำได้เพื่อเอาค่าแบบที่ดีที่สุด มาใช้ในการฝึกซ้อมแล้วมันจะได้ผลที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรานะครับ วิธีการต่อไปคือการเข้า test ในห้องแลบ นะครับ เข้า test อาจจะด้วย test แบบ VO2 max หรือ test แบบในแบบสนามจริงที่วิ่งที่เขาแบบเจาะเลือดกันนะครับ เจาะเลือดเพื่อเอามาดูว่าเฮ้ย ร่างกายเราอะ สะสมแลคเตต ปริมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นแบบเฉพาะเจาะจงบุคคล ซึ่ง นักกีฬาที่แบบ ระดับสูงๆนะครับเขาถึงจะทำแบบนั้นเพราะว่าเขาซีเรียสกับการ ฝึกซ้อมกับผลการแข่งขันกับ ผลรางวัลที่เขาจะได้นะครับ ซึ่งในการ test VO2 max นะครับมันจะได้ไอ้ค่าพวกเนี้ยมาด้วย อันนี้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเราไป test เรา คงไม่ได้หวังค่า VO2 max อย่างเดียวนะครับซึ่งได้มาแล้ว ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับแค่รู้เฉยๆใช่ไหมครับว่าเรา VO2 max เท่าไหร่แล้วยังไงต่อนะครับซึ่งมันไม่ใช่แบบ ประโยชน์ที่สำคัญอะไร แบบมากมายนะครับรู้แล้วยังไงอะ VO2 max ใช่ไหมครับ เรารู้โซนรู้โซนวิ่งรู้ pace แล้ว รู้โซนที่เราแบบที่จะเอามาฝึกซ้อมโซนไหน warm up โซนไหนโซน2โซนไหนเริ่มมีแลคเตตสะสมเพิ่มขึ้น heart rate อยู่ที่เท่าไหร่ ไอ้พวกนี้ต่างหากครับที่แบบ เป็นค่าที่เราควรสนใจแล้วก็เอามาใช้ในการฝึกซ้อมนะครับ โอเค ต่อไปเรื่องโซน heart rate เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่า โซน heart rate 5 โซนที่เราใช้กันอยู่ บางสำนักมี7โซน บางสำนัก มี5แล้วก็มี 5A 5B อีก เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหน เพิ่ม ปึ๊บ ได้หรือยัง ปึ๊บ ฮัลโหล1 2เสียงยังไม่หายครับผม test เสียง กลัวเสียงหาย โอเค อันนี้คือ5โซนที่เราแบบคุ้นเคยใช่ไหมครับอันนี้คือโซนแบบที่ออกแบบโดยง่ายๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลนะครับ การแบ่งโซนโดยใช้ maximum heart rate อย่างเดียวนะครับ โซน1ก็ 50 ถึง 60% นะครับโซน2 60 ถึง 70% แต่ละโซนจะห่างกันที่ 10% นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมให้ดูต่อปึ๊บ เดี๋ยวขยายนิดนึงตัวนี้ เห็นตัวนี้ไหมครับมี7โซน 7 โซนนะครับดู แต่ละโซนก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบ แตกต่างจากเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ซึ่งรายละเอียดของโซนตัวนี้ก็แบบ มีความแตกต่างกันด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ต่อไป ตัวนี้ มีโซน1โซน2โซน3โซน4โซน5แล้วก็มี5 5A 5B 5C อีกนะครับ ซึ่งดูโซน 5C ครับตัวนี้ฝึกที่ความหนักที่ 106% ขึ้นไป คือเลย heart rate สูงสุดไปอีก โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับ ใครเคยวิ่งแบบแตะโซน heart rate สูงสุดนะครับ Max Heart Rate นะ Max คือแบบจำนวนครั้งต่อนาทีนะครับไม่ใช่แบบ โซน5นะ คือแบบ Max คือสมมุติว่าผม187ใช่ไหม ก็ ให้หัวใจอ่ะเต้นเกิน187ขึ้นไปนะครับแล้ววิ่ง ต่อจากนั้นคิดดูครับว่า มันอันตรายมากนะครับสำหรับ นักวิ่งที่แบบ ไม่มีการฝึกซ้อมที่แบบดีนะครับ อาจจะทำให้หัวใจวายตายได้นะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับการแบ่งโซน แบบนี้แล้วฝึกตามนี้นะครับ ต้องฟิตจริงๆนะครับร่างกายต้องปรับได้จริงๆ โอเคให้ดูแล้วนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมา ปึ๊บ กลับมานะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้คือ แม้แต่การแบ่งโซนนะครับ heart rate นะครับ ในแต่ละส่วนอันนี้คือผมให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ แต่ยังมีอีกหลายสำนักนะที่แบ่งเปอร์เซ็นต์ของโซน ที่มีความแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ เราจะใช้แบบไหนที่จะดีที่สุดนะครับ ในนาฬิกาของเรานะครับมันจะมีแบ่งโซนแบบใช้ Max Heart Rate อย่างเดียวใช่ไหม แล้วก็มี ใช้ Max Heart Rate แล้วก็มีข้อมูล Heart Rate ขณะพัก มาด้วยนะครับ2ตัวนี้เป็นหลักๆที่ใช้กันใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีบาง บางนาฬิกาบางแอปนะครับที่แบบใช้แบบ threshold คือการสะสมของ lactate นะครับการแบ่งโซนแบบ lactate ก็มีด้วยนะครับ แต่ผมจะพูดถึง 2 อย่างนะครับคือการใช้ Max Heart Rate กับ Heart Rate Reserve Heart Rate Reserve ก็คือใช้ Heart Rate สูงสุดกับ Heart Rate ขณะพักนะครับ สำหรับสูตรแรกคือ Max Heart Rate อย่างเดียว ออกแบบมาสำหรับ คนทั่วๆไปนะครับ คนทั่วๆไปที่แบบ มันเหมาะกับคนที่แบบเริ่มออกกำลังกายนะครับ ยังไม่มีประสบการณ์ในการวิ่ง มาเริ่มวิ่งใหม่ๆนะครับก็ใช้โซนนี้ไปก่อนซึ่งโซนนี้มันจะ พอไปดูแล้วมันจะเต้นด้วยอัตราที่ต่ำกว่า Heart Rate Reserve นะครับ ก็จะมีความอันตราย ความหนักที่น้อยกว่านะครับ แต่ว่า Heart Rate Reserve เนี่ยพอคำนวณออกมาแล้วมันใช้สูตรของ คาโวเนน มาใช้ในการคำนวณครับซึ่งเราสามารถคำนวณได้ด้วยมือเปล่า ก็ได้ค่าที่ตรงกันกับที่นาฬิกาคำนวณมาให้นะครับ ซึ่งค่านี้จะเฉพาะเจาะจง กับบุคคลมากกว่า แต่ค่าจะตรงแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่า Heart Rate สูงสุดที่เราหามาได้ มันสูงสุดจริงหรือเปล่า Heart Rate ขณะพัก ที่เราหามา มันตรงจริงๆหรือเปล่า ซึ่งวิธีการหา Heart Rate สูงสุดผมได้ บอกไปแล้ว วิธีการหา Heart Rate ขณะพักคือใส่นาฬิกา แล้วก็นอน พอตื่นขึ้นมา เราก็ไปดูว่าตอนที่เราตื่น มัน Heart Rate อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็เอาค่านั้นเลยครับเป็น Heart Rate ขณะพักที่แบบตรงที่สุดแล้วนะครับ พอได้2ค่าที่ตรงที่สุดแล้ว ปุ๊บเอามาใส่ในแอปให้มันคำนวณมาเราก็จะได้ Heart Rate เฉพาะเรามาแล้ว นะครับ ทีนี้ โซน Heart Rate การแบ่งเปอร์เซ็นต์ของโซน Heart Rate ล่ะ จริงๆแล้วนะครับผม เคยถามไปในเว็บไซต์ของนาฬิกาอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่า แต่ละคนนะครับจะโซนไม่เหมือนกันหรอก ขนาดโซน2เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เท่ากันหรอกถ้าเอาไปเข้าห้องแลบจริงๆแล้ว แต่ที่เขาให้มานี่มันคือแบบคร่าวๆกลางๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโซนที่เราฝึกอยู่ มันอาจจะ อยู่ในโซนจริงๆไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราอาจจะวิ่งหลุดโซนหรือไม่ถึงโซนก็ได้ไม่มีใครรู้ แต่อย่างนี้ วิธีการที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้คือ ผมเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬามานะครับ ผมก็ มีความสงสัยแหละว่า โซนที่ผมวิ่งอยู่ โซน1โซน2คือมันต้องมีความแตกต่างกันสิ โซน5โซน4ต้องมีความแตกต่างกันสิผมก็ เวลาที่ผมวิ่งผมก็จะดู heart rate zone ที่เขาแบบ อยู่ในนาฬิกานะครับแล้วก็ผมจะสังเกตความรู้สึกผมเวลาวิ่งนะครับ ว่าเอ้ยความเร็วเท่านี้ เข้าไปดูดิโซนเท่าไหร่วะ พอเหนื่อยขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเอ้ย โซนไหนวะโซนกับ โซน1เปลี่ยนไปโซน2ตอนไหนตอนที่เหนื่อยเป็นยังไง จากโซน2ไปโซน3เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรามันตรงกับนาฬิกาหรือเปล่า โซน3พอหลุดไปโซน3ปุ๊บจากโซน2ไปโซน3ปุ๊บความรู้สึกความเหนื่อยมันต่างกันหรือเปล่า คือถ้ามันไม่ต่างก็แสดงว่า มันไม่ตรงหรือเปล่า ใช่ไหมครับเราต้องแบบ ผมอะ สงสัยแล้วก็ผมตั้งคำถามแล้วก็ผมอยาก หาคำตอบ นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ว ที่นาฬิกาเซตมาให้อ่ะกับความรู้สึกผมอ่ะมันมีทั้งตรงและไม่ตรงกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโซน3โซน2โซน2กับโซน3นะครับ พอผมวิ่งอ่ะ พอฝึกโซน2ใช่ไหมครับผมจะวิ่งให้แตะปลายโซน2ไว้ แล้วพอวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ คือพลังงานของเรามันก็จะ หมดลงครับหัวใจเราก็จะเต้นสูงขึ้นใช่ไหมครับ ทั้งที่ความเร็วเท่าเดิมนะมันก็จะหลุดไปโซน3ปุ๊บ พอหลุดไปโซน3เท่านั้นครับความรู้สึกเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยนเลย จากโซน2มาโซน3เนี่ย feeling คนละ feel เลยนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามที่จะไต่ความเร็วขึ้นไปอีกโซน3โซน3หลุดไปโซน4เฮ้ยยังไม่เห็นความแตกต่างหลุดไปโซน4แล้วนาฬิกาหลุดไปโซน4แล้วแต่ผมอะยังรู้สึกว่า มันยังไม่รู้สึกถึงความแตกต่างถึงความเหนื่อย พอไปถึง <laughs> เกือบอาจจะงงๆหน่อยนะครับพอไปถึง เกือบจะกลางของโซน4ในนาฬิกาแล้วผมถึงรู้สึกนะครับ เนี่ยคือผมสังเกตผมวิ่งแล้วผมก็สังเกตนะครับ ก็มีความคิดนะครับอยากจะแบบเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่ง <laughs> ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ว่า มีโอกาสก็อยากจะทดลองในการแบบเซตด้วยตัวเองจากการสังเกตตัวเองนี่แหละ ว่า ระดับความเหนื่อย ในแต่ละช่วงอ่ะ มัน จะดีขึ้นหรือเปล่า ดีขึ้นหรือเปล่าวัดจากอะไรวัดจาก ผลของการวิ่งสิครับใช่ไหม การที่เราแบบจะพัฒนาการวิ่งของเราอะที่เราซ้อมมาเพื่อที่จะทำลายสถิติอะ ให้มันพัฒนาขึ้นไหม เราต้องกลับมาดูนะ ถ้ามันพัฒนาเราก็ใช้สูตรในการซ้อมนี้ต่อไปแต่ว่าถ้ามันไม่พัฒนาล่ะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรแบบ ผิดพลาดสิใช่ไหม ในการผิดพลาดนั้นเราก็แบบ ต้องรู้อีกว่า มันผิดพลาดแบบตรงไหนเราก็ต้องไปหาสาเหตุอีกซึ่งมันแบบมีหลายส่วนมาก มีทั้งการฝึกซ้อมการฝึกซ้อมก็มีหลายส่วน มีทั้งอาหารมีทั้งการนอนโอ้โหเยอะมากนะครับ การที่จะควบคุมตัวแปรหลายๆอย่างเนี่ย ต้องค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆโอ้โหพูดนอกแบบ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะครับแต่พูดแบบไปไกลมาก พูดไปไกลมาก ขอสรุปเลยแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ มันอาจจะเป็นทางวิชาการนิดนึงนะครับคนที่แบบไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะครับ โอเคในการหาค่า heart rate นะครับเราควรหา วิธีการที่จะหาค่าให้ตรงที่สุดนะครับ ซึ่งผมได้บอกไปแล้ว พอได้แล้วก็เอามาใส่ ในแอปให้มันคำนวณ เราก็จะได้ ค่ามาที่แบบตรงเฉพาะเราทีนี้โซน heart rate ก็ให้ใช้ของเขาไปก่อนนั่นแหละ แต่ว่า ผมแนะนำว่าถ้าแบบใครที่แบบซ้อมแบบ จริงจังอย่างเงี้ยจริงจังกับผลการแข่งขันอย่างเงี้ยก็แบบ เราลองสังเกตดูซิว่า โซนที่เราวิ่ง ในแต่ละโซนมันมีความแตกต่างกันไหม ถ้ามันไม่มีความแตกต่าง ของความเหนื่อยแต่ว่าโซนมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ก็สันนิษฐานได้ว่าโซนที่เราเซตอยู่ มันไม่ตรงหรือเปล่า ถ้าใครทำได้ วัดความรู้สึกของตัวเองได้ว่ามันเปลี่ยนอย่างนี้มันเปลี่ยนตรงที่แบบ จำนวนครั้ง จำนวน heart rate กี่ครั้ง เราก็สามารถเอามาเซต โซนของเราเองได้ เพื่อที่จะทดลองอีกว่าโซนเนี้ยถ้าเราเอาไปฝึก tempo ถ้าเราเอาไปฝึก โซน2แล้ว ความฟิตของเรามันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง อันนี้คือสำคัญที่สุด คือ ผลในการฝึก มันส่งผลต่อ คุณภาพ ส่งผลต่อ performance ส่งผลต่อผลการแข่งขันของเรา ในทางบวกหรือเปล่า นะครับโอเคสำหรับ วิ่งยังไงกับผมก้องวันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมติดตาม คลิปใหม่ๆจากช่องวิ่งยังไงนะครับ ซึ่งแนวของผมก็จะมาแบบ ประมาณนี้แหละ เอามาวิเคราะห์ นะครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ